สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สวัสดีวันพุธที่ 29 พฤษภาคม 2567 ค่ะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชม จินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนารวมเซียนค่ะคุณผู้ชม รวมให้คุณผู้ชมดูอันประวัติอันเก่านำค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ดูของวันนี้ไปด้วยกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ จินตนาก็ขอกราบขอบพระคุณเจ้าของตัวเลขแนวทางนะคะ ทุกอาจารย์ทุกเซียนที่มาวางทางช่องจินตนา Channel ให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ เป็นแนวทางลาวพัฒนาวันที่ 29 วันนี้ค่ะ ค่ะ ปู่โคราชค่ะคุณผู้ชม จินตนาจะรวมแต่เซียนที่เข้าเนาะค่ะคุณผู้ชม เข้าตัวเด่นตัวรูดอีกคลิปหนึ่งนะคะคุณผู้ชม ส่วนคลิปนี้ดูไปก่อนก็คือของปู่โคราชค่ะคุณผู้ชม ปู่โคราชงวดที่แล้วค่ะ เข้าตัวกลับค่ะคุณผู้ชม ผลออก 9835 ปู่โคราชให้มาล่าง 3 ค่ะ แต่ว่าไปอยู่บนนะคะคุณผู้ชม ค่ะ งวดนี้มาดูค่ะ ของปู่โคราชให้มาวันนี้ค่ะ ปู่ให้วันนี้บน 7 ล่าง 8 ค่ะคุณผู้ชม บน 7 ล่าง 8 นะคะ จับคู่ให้ 2 ตัวค่ะ ทั้งหมด 9 หางไปกลับค่ะคุณผู้ชม บนล่างค่ะ แล้วก็ 76 67 87 79 69 89 70 60 80 ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชม งวดที่แล้วของเพิ่นเข้าเนาะค่ะ ก็คือเห็นนะคะคุณผู้ชม ค่ะ ไปต่อค่ะคุณผู้ชม พี่ฝนนครพนมค่ะ พี่ฝนนครพนมงวดที่แล้ว พี่ฝนก็ให้เข้าค่ะคุณผู้ชม พี่ฝนให้มาค่ะคุณผู้ชม งวดที่แล้วค่ะ 8 กับ 9 กอดคอกันเลยค่ะคุณผู้ชม จริงๆ เพิ่นถนัดตัวเด่นตัวรูดค่ะคุณผู้ชม พี่ฝนค่ะ ตัวเด่นตัวรูดไม่พลาดนะคะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหรือว่าลาวพัฒนาค่ะ แล้วก็จับคู่กับบ่ค่อยเข้าค่ะคุณผู้ชม เพิ่นจะเอาตามใจเพิ่นมักนะคะคุณผู้ชม ว่ามักตัวนั้นตัวนี้ แต่จริงๆ ของพี่ฝนน่ะ ถ้าไม่เอาตามมักเนาะค่ะคุณผู้ชม คือเพิ่นจับคู่ให้ ให้ดูตัววินค่ะคุณผู้ชม ตัววินเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ 89 35 เห็นบ่ค่ะคุณผู้ชม เข้าทั้งหมดเลย 98 53 สลับกันอยู่ในนี้ค่ะ สำคัญคือตัววินค่ะคุณผู้ชม ไปต่อค่ะคุณผู้ชม เบิ่งของพี่ฝนมื้อนี้ค่ะ ของพี่ฝนวันที่ 29 วันนี้ค่ะคุณผู้ชม ให้เด่น 1 กับ 5 ค่ะ แต่ก็เด่นไปทั้งสองตัวค่ะคุณผู้ชม พี่ฝนบอกว่าสองใจ ใจเดียวค่ะ ใจเดียวคือแต่ชอบทั้งสองตัวนะคะ ตัวใดจะมาแรงกะเบิ่งวินค่ะคุณผู้ชม จินตนาตีกรอบให้เลยค่ะ สำหรับของพี่ฝนตีกรอบให้เลย ไม่ใช่แค่ของพี่ฝนนะคะคุณผู้ชม จะมีของอาจารย์โต่งเตง มีของอาจารย์ต้อยรวมโชค แล้วก็มีของเซียนอุดร เซียนกุดจับผู้ใหญ่ใจดี แล้วก็มีของอาจารย์ต้อย ของหมอตีค่ะคุณผู้ชม ที่มีตัววินค่ะนะคะ เอาค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้ตัววินพี่ฝนให้มา 6 7 8 1 2 5 จับคู่ให้ 51 61 63 71 67 81 65 แล้วก็กัน 1155 ค่ะคุณผู้ชม แคปหน้าจอเด้อค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้ 1 ค่ะ 1 ไม่ต้องกลับค่ะคุณผู้ชม ต่อไปค่ะเป็นของอาจารย์โต่งเตงค่ะคุณผู้ชม อาจารย์โต่งเตงให้มาค่ะ ตัวเด่นตัวรูดก็ไม่เข้านะคะคุณผู้ชม งวดที่แล้วค่ะ งวดนี้ให้มา 2 กับ 3 ค่ะ 732 849 เป็นตัววินค่ะคุณผู้ชม ให้เบิ่งตัววินค่ะคุณผู้ชม สำคัญมากเลย เหมือนกับตับไตไส้พุงของ <laughs> ตับไตไส้พุงของเลขอยู่ตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชม ควักตับควักไตออกมาเลยค่ะเนี่ย อยู่ที่นี่เลยค่ะ บ่ไปไสค่ะคุณผู้ชม อีหลีค่ะ เอา จินตนาก็เห็นตามนี้เนาะค่ะ เพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าค่ะคุณผู้ชม งวดนี้ให้มา 2 กับ 3 เป็นตัวเด่นรูดค่ะ บนล่าง ตัววิน 732 849 งวดที่แล้วก็ 732 ค่ะคุณผู้ชม 732 849 มันจะมาบ่ค่ะ เพิ่นบ่จับให้ 3 ตัวเนาะค่ะ งวดนี้เนาะ แล้วก็จับคู่ให้ 2 ตัวบนล่างไปกลับค่ะ 27 28 24 23 38 แล้วก็ 37 ค่ะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอค่ะ แล้วก็ดูของเดิมค่ะคุณผู้ชม เห็นไหมคะ 8 กับ 9 กอดคอกัน 3 กับมาค่ะคุณผู้ชม แต่ขาด 5 ค่ะคุณผู้ชม ขาด 5 ไปตัวเดียวค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมไปต่อค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะคุณผู้ชม จินตนาจะไปต่อกับอาจารย์ท่านอื่นนะคะ ของเซียนกุดจับค่ะคุณผู้ชม เซียนกุดจับให้มาค่ะ วันนี้ 29 พฤษภาคม 2567 ค่ะ ให้มาเด่นล่างบน เด่นบนล่างค่ะ 6 กับ 1 ค่ะ จับคู่ให้ทั้งหมด มีทั้งหมด 8 หางไปกลับค่ะคุณผู้ชม 10 กับตัวกันค่ะ 6 กับ 1 บนล่างค่ะ เป็นตัวเด่นตัวรูด แล้วก็จับคู่ให้ 2 ตัวค่ะคุณผู้ชม ไปกลับค่ะ บนล่างค่ะ 36 31 96 19 76 16 86 18 แล้วก็กัน 78 73 ค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ตัวสำคัญคือกันค่ะคุณผู้ชม ตับไตไส้พุงของตัวเลขค่ะ อันนี้จินตนาเว้าคักเนาะค่ะคุณผู้ชม มันอยู่ในร่างกายของเลขไหมคะคุณผู้ชม มันจะอยู่ในนี้เลย คือกระดาษแผ่นนี้ก็คือตัวตนเนาะ <laughs> เอาค่ะคุณผู้ชม บ่เว้าหลาย เอาเบิ่งที่เพิ่นให้มางวดที่แล้วค่ะ วันที่ 27 ที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชม วันจันทร์ให้ 0 กับ 3 มา เข้าที่ 5 กับ 8 กับ 3 ค่ะคุณผู้ชม 9 หายไปซื่อๆ ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็จับคู่ให้ค่ะ เข้า 35 ค่ะคุณผู้ชม ผลออก 53 แต่ให้ตัวกลับมาค่ะคุณผู้ชม จับมาใส่ตัวนี้เบิ่งเด้เนาะ ลากลงมาค่ะคุณผู้ชม 853 ตรงๆ เลย นี่เดี๋ยวเลื่อนมาใส่กันนี่ค่ะคุณผู้ชม เอาค่ะ มันออกไปแล้วก็เว้าได้เนาะ บ่เป็นหยังค่ะคุณผู้ชม ต่อไปค่ะ เป็นของเซียนอุดรค่ะคุณผู้ชม เซียนอุดรให้มาวันนี้วิ่งรูด 2 กับ 4 ค่ะ 2 กับ 4 แล้วก็จับคู่ให้ 2 ตัวบนล่างไปกลับค่ะคุณผู้ชม ไปบ่กลับนี่บ่ได้เด้อค่ะคุณผู้ชม อยู่บ้านเพิ่นบ่ได้โดนเด้อ ลาวเพิ่นพัฒนาเด้อค่ะ ได้ข้ามน้ำข้ามโขงลอยข้ามเด้ค่ะ ให้วิ่งรูด 2 กับ 4 ค่ะ บนล่างไปกลับ 25 45 29 49 72 74 82 84 กัน 79 แล้วก็ 77 ค่ะคุณผู้ชม จะมักตัวใดค่ะคุณผู้ชม จินตนาคือมักเลขมี 4 มี 0 เนาะ มื้อนี้คือผู้ใดมี 0 ค่ะคุณผู้ชม 0 อยู่ผู้เดียวเนาะ เอาค่ะคุณผู้ชม ไปกลับบนล่างทั้งหมดนี้ค่ะ ตัววินคือ 5987 ค่ะ ของเซียนอุดรก็เข้าอยู่เด้อค่ะคุณผู้ชม เข้าตัวจับคู่ให้งวดที่แล้วค่ะ แคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชม ของวันที่ 29 แคปหน้าจอเลยค่ะ เป็นท่านสุดท้ายไหมเนี่ย แคปหน้าจอค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะคุณผู้ชม ให้มา 7 กับ 9 เข้าไปที่ 9 ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ตัววิน วิน 4 ตัวหนึ่งค่ะคุณผู้ชม แต่ก็เข้าค่ะ แล้วก็จับคู่ให้ไปเข้าที่ตัวกันนะคะคุณผู้ชม จริงๆ เพิ่นก็น่าจะเป็นตัวเด่นโลดเนาะ เพิ่นหลายใจค่ะคุณผู้ชม เพิ่นลังเล บ่แม่นหลายใจ เพิ่นลังเล แต่ก็เข้าค่ะ จับคู่ให้เข้าเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชม ตามต่อวันนี้ค่ะ นะคะ ของเซียนอุดรค่ะ ท่านสุดท้ายในคลิปนี้ค่ะคุณผู้ชม จินตนาขอขอบพระคุณทุกๆ เซียน ทุกๆ อาจารย์ทุกท่านนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องจินตนา Channel ค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่ให้แนวทางมาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นกันเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขจะเข้าจะหลุดไม่มีใครรู้ แต่ก็ให้มาด้วยน้ำใจค่ะคุณผู้ชม ค่ะ วันที่ 29 พฤษภาคมวันนี้ค่ะคุณผู้ชม ผู้ใหญ่ใจดีให้มาค่ะ 3 กับ 0 ค่ะคุณผู้ชม เป็นตัวเด่นตัวรูดค่ะ 3 กับ 0 เนาะ 3 กับ 0 เป็นตัวเด่นตัวรูดค่ะ แล้วก็จับคู่ให้บนล่างกับไปกลับค่ะคุณผู้ชม มี 39 38 73 36 ค่ะ สำหรับหลัก 3 ค่ะ หลัก 0 มี 09 06 แล้วก็ 70 80 ค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีให้มามีเลขติดที่เป็นตัววินกันค่ะคุณผู้ชม เพิ่นเอิ้นบ่คือกันเนาะ แต่จริงๆ เป็นตัววิน แต่ว่าวินแค่ 4 ตัว จะมาในนี้ไหมคุณผู้ชมเบิ่งเอาค่ะ 9876 นี่ตัวใดจะมาเนาะค่ะเนาะ จะจับไปกับใส่กับ 0 ไหม จับใส่กับ 3 ไหมนะคะ คุณผู้ชม จับไปใส่กันเด้อค่ะ คุณผู้ชม จินตนาเอาไว้คนละฟาก เพราะว่ามันจะบ่เห็นเลขตัวนี้เด่นเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ คุณผู้ชม ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแนวทางค่ะ แนวทางลาวพัฒนาค่ะ คุณผู้ชม เขาพัฒนาไปเรื่อย แล้วก็ตามเขาไปให้ทันค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ งวดที่แล้วเนาะค่ะ ของเพิ่นให้มา จับคู่กันค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหม เข้าทั้ง 5 ทั้ง 8 ทั้ง 9 ค่ะ คุณผู้ชม แต่ขาด 3 ตัวเดียวเนาะค่ะ ยืมไผมาใส่เนาะบาดนี้ เอาค่ะ คุณผู้ชม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุด ขอให้ปัง ขอให้หมาน ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภกันมื้อนี้เด้อค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็นอนหลับฝันดีมื้อแลงเนาะค่ะ ถืกลาวพัฒนาได้กำไรแล้วก็นอนยิ้มปุยๆ ค่ะ คุณผู้ชม ฝันดีไปหารัฐบาลไทยต่อไปนะคะ คุณผู้ชมค่ะ มื้อนี้จินตนาขอให้หมานให้ปัง คลิปต่อไปเป็นลาวพัฒนาของคลิปรวมเหมือนกันค่ะ คุณผู้ชม คลิปนี้ขอให้คุณผู้ชมจงหมานๆ ปังๆ สวัสดีค่ะ